ปี 2525 ถึงปี 2527 ยุทธการพิทักษ์ชายแดนสกัดกั้นเริ่มขึ้นจริง ชุดทหารพรานค่ายปักธงชัยซุ่มรบกลางป่า ซุ่มยิงดักตีโอบล้อมเวียดนาม ที่รุกล้ำแนวภูจองนายอย ช่องบกตลอดแนวรบต่อเนื่องถึงภูเขาชายแดนอำเภอน้ำยืน หลายครั้งที่มีการรบแลกชีวิต ชื่อทหารพรานหลายนายอย่างเช่นจ่าสิบเอกสมชายแก้วประดิษฐ์จ่าแสวงจ่าศักดิ์และสิบตรีวิชัย ถูกเล่าขานว่าเสียสละชีวิตจนร่างถูกดึงเพื่อเป็นเป้าล่อ แต่เพื่อนร่วมรบยอมแลกชีวิตเพื่อชิงร่างคืน ปี 2528 ถึงปี 2529 จุดเดือดสูงสุดของฝั่งเวียดนาม ใช้ยุทธการ K5 Plan ล่ากองกำลังเขมรแดงถึงรั้วชายแดนของไทย ปืนใหญ่เวียดนามยิงข้ามแนวชายแดน